อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบเยเรมีย์บทที่สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้าและฮีบรูบทที่ห้าประจำวันอังคารที่แปดพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสอง เยเรมีย์บทที่สี่สิบสามเยเรมีย์ถูกพาไปอียิปต์และได้เตือนถึงการพิพากษา เมื่อเยเรมีย์พูดกับประชาชนทั้งปวงเสร็จในเรื่อง พระวจนะทั้งสิ้นของพระยาเวห์พระเจ้าของเขาทั้งหลายซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของเขาได้ทรงใช้ให้ท่านไปพูดกับพวกเขาอาซาริยาบุตรโฮชายาและโยฮานัสบุตรคาเรอาและบรรดาคนที่โอหังได้พูดกับเยเรมีย์ว่าท่านผู้โกหกและพระยาเวห์พระเจ้าของเราไม่ได้ใช้ให้ท่านได้มาพูดว่าอย่าไปอียิปต์เพื่อจะอาศัยอยู่ที่นั่นแต่บา บารุคบุตรเนริยาได้ยุ ท่านให้ต่อสู้กับเราเพื่อจะมอบเราในมือของคนเคลเดียเพื่อพวกเขาจะได้ฆ่าเราหรือกวาดเราไปเป็นเชลยในบาบิโลน โยฮานันบุตรคาเรอาและพวกหัวหน้ากองทหารทุกคนและประชาชนทั้งสิ้นไม่เชื่อฟังพระสุเสียงของพระยาเวห์ที่ให้อาศัยอยู่ในแผ่นดินยูดาห์แต่โยฮานันบุตรคาเรอาและพวกหัวหน้ากองทหารได้พาคนยูดาห์ที่เหลืออยู่ไปคือผู้ที่ซึ่งกลับมาอยู่ในแผ่นดินยูดาห์จากประชาชาติต่างๆที่พวกเขาถูกขับไล่ให้ไปอยู่นั้นคือพวกผู้ชายผู้หญิงเด็กภรรย เด็กบรรดาราชธิดาของกษัตริย์และทุกคนซึ่งเนชาซึ่งเนบูชาซารยานผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ได้เหลือไว้ให้แก่เกดาลิยาบุตรอาหิคัมผู้เป็นบุตรชาฟานรวมทั้งเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะและบารุค บุตรเนริยาพวกเขาได้มายังแผ่นดินอียิปต์เพราะเขาได้ เพราะเขาไม่เชื่อฟังพระสุเสียงของพระยาเวห์และเขาก็มาถึงนครทาปานเฮส และพระยาเวห์ของ และพระเจ้าของ และพระวจนะของพระยาเวห์มายังเยเรมีย์ในนครทาปานเฮสว่า จงถือหินก้อนใหญ่ไว้ในมือของเจ้าแล้วซ่อนไว้ใน ปูน สอตรงทางเดินซึ่งอยู่ที่ทางเข้าไปสู่พระราชวังของฟาโรห์ในนครทาปานและเฮส ต่อหน้าต่อตาคนยูดาห์ และจงกล่าวแก่พวกเขาว่าพระยาเวห์จอมทัพ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่านี่แน่เราจะใช้แนะนำเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนผู้รับใช้ของเราและท่านจะตั้งพระที่นั่งของท่าน เหนือหินเหล่านี้ซึ่งเราได้ซ่อนไว้และท่านและท่านจะกางพระพาของท่าน เหนือหินเหล่านี้ ท่านจะมาโจมตีแผ่นดินอียิปต์มอบผู้ถูกกำหนดให้เป็นโรคแก่โรคระบาด กำหนดให้เป็นโรคแก่โรคระบาดผู้ถูกกำหนดให้เป็นเชลยแก่การเป็นเชลยและผู้ถูกกำหนดให้โดน ดาบ ให้โดนดาบแก่ดาบ และเราจะก่อไฟในวิหารพระบรรดาพระ พระแห่งอียิปต์และท่านจะเผาเสียและกวาดพวกเขา ไปเป็นเชลยและจะชำระแผ่นดินอียิปต์เหมือนผู้เลี้ยงแกะและชำระเหาออกจากเสื้อคลุมและท่านจะไปจากที่นั่นด้วยสวัสดิภาพ ท่านจะหักเสาศักดิ์สิทธิ์ในวิหารพระอาทิตย์ซึ่งอยู่ในแผ่นดินอียิปต์และท่านจะเอาไป เอาไฟเผาวิหารของบรรดาพระแห่งอียิปต์เสีย เยเรมีย์บทที่สี่สิบสี่ ประณามความดื้อดึงจะนับถือรูปเคารพ พระวจนะมายังเยเรมีย์เกี่ยวกับพวกยิวที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ที่มิกดล ทาปานเฮสเมมฟิสและในแผ่นดินปัสโรสว่า พระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าพวกเจ้าได้เห็นเหตุร้ายทั้งสิ้นที่เรานำมาเหนือกรุงเยรูซาเล็มและเหนือทุกเมืองของ ยูดาห์ดูสิทุกวันนี้เมืองเหล่านั้นก็ถูกทิ้งร้างไม่มีใครอาศัยอยู่ เพราะความอธรรมซึ่งพวกเขาได้กระทำได้ยั่วยุเราให้โกรธด้วย การที่พวกเขาไปเฝ้าไปเผาเครื่องหอม และปรนนิบัติพระอื่นๆซึ่งเขาไม่รู้จักไม่ว่าไม่ว่าเขาเองหรือพวกเจ้าหรือบรรดาบรรพบุรุษของเจ้า อย่างไรก็ดีเราได้ใช้บรรดาผู้รับใช้ของเราคือพวกผู้เผยพระวจนะ มายังเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่าขออย่าทำสิ่งที่น่าเกลียดซึ่งเราเกลียดชังนี้เลย แต่พวกเขาก็ไม่ฟังหรือเงี่ยหูฟังโดยการโดยหันจากความชั่วร้ายของเขาและไม่เผา และไม่เผาเครื่องหอมแก่พระอื่นดังนั้นเราจึงให้เทเราจึงได้เทความโกรธและความเกรี้ยวของเราออกได้พุ่งขึ้นในเมืองต่างๆยูดาห์และตามถนนหนทางของกรุงเยรูซาเล็มและเมืองเหล่านั้นก็กลายเป็นที่ทิ้งร้างและละ และร้างเปล่าอย่างทุกวันนี้ และ บัดนี้พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าทำไมพวกเจ้าจึงทำความชั่วร้ายแก่ตัวเจ้า เองและตัดเอาผู้ชายผู้หญิงทั้งทารกและเด็กออก ออกเสียจากท่ามกลางยูดาห์จนไม่มีคนเหลืออยู่ไว้แก่เรา ทำไมเจ้าจึงยั่วยุให้เราโกรธด้วยงานแห่งมือของเจ้า โดยการเผาเครื่องหอม แก่พระอื่นในแผ่นดินอียิปต์ที่เจ้าจะอาศัยอยู่เพื่อเจ้าจะต้องถูกตัดออกและเป็นที่สาปแช่งและตำหนิท่ามกลางบรรดาประชาชาติแห่งแผ่นดินโลก เจ้าได้ลืมความอธรรมของบรรดาบรรพบุรุษของเจ้าความอธรรมของ บรรดากษัตริย์แห่งยูดาห์และความอธรรมของบรรดา มเหสีของพวกเขา ความอธรรมของพวกเจ้าเองและความอธรรมของบรรดาภรรยาของเจ้าซึ่งพวกเขาได้ทำในแผ่นดินยูดาห์ และในถนนกรุงเยรูซาเล็มเสียแล้ว จนถึงทุกวันนี้พวกเขาก็ไม่ได้ถ่อมตัวลงหรือเกรงกลัวหรือดำเนินตามพระบัญญัติของ หรือ ตามธรรมบัญญัติหรือตามกฎเกณฑ์ของเรา ซึ่งเราให้มีไว้แก่พวกเจ้าและบรรดาบรรพบุรุษ เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอล ตรัสดังนี้ว่า นี่นะเราจะส่งหน้าของ เราจะมุ่งหน้าของเราต่อสู้เจ้าด้วยหายนะและจะตัดยูดาห์ออกเสียหมดเราจะเอาคนยูดาห์ที่เหลืออยู่ไปเสียผู้ซึ่งมุ่งหน้ามาแผ่นดินอียิปต์เพื่อจะอาศัยอยู่นั้น และพวกเขาจะถูกผลาญเสียหมดเขาจะล้มลงในแผ่นดินอียิปต์เขาจะถูกผลาญด้วยดาบ และด้วยการกันดารอาหารตั้งแต่ผู้น้อยที่สุดจนถึงผู้ใหญ่ที่สุดพวกเขาจะตายด้วยดาบและด้วยการกันดารอาหาร และเขาจะกลายเป็นคำสาปเป็นที่น่าหวาดหวั่นเป็นคำแช่งและเป็นคำตำหนิ เราจะลงโทษคนเหล่านั้นผู้อาศัยอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ดังที่เราลงโทษกรุงเยรูซาเล็มด้วยดาบด้วยการกันดารอาหารและด้วยโรคระบาด จนคนยูดาห์ที่เหลืออยู่ผู้ซึ่งมาอาศัยในแผ่นดินอียิปต์นั้นจะไม่รอดหรือเหลือกลับไปยังแผ่นดินยูดาห์ที่ ที่ซึ่งเขาปรารถนาจะกลับไปอาศัยอยู่เพราะเขาจะไม่ได้กลับไปนอกจากผู้ลี้ภัยบางคน และผู้ชายทุกคนที่รู้ว่าภรรยาของตนได้ ถวาย เครื่องหอมแก่พระอื่นและผู้ผู้หญิงทุกคนที่ยืนอยู่ใกล้เป็นที่ชุมนุมชุมนุมใหญ่คือประชาชน ทั้งหมดที่อาศัยในปัสโรส ปัทโลสและแผ่นดินอียิปต์ได้ตอบเยเรมีย์ว่าสำหรับถ้อยคำซึ่งท่านได้ บอกแก่เราในพระนามของพระยาเวห์นั้นเราจะไม่ฟังท่าน แต่เราจะทำทุกสิ่งที่เราได้เห็นได้บนไว้คือเผาไฟเครื่องหอมถวายเจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์และ เทเครื่องดื่มถวายแด่พระนางดังที่เราได้ทำทั้งพวกเราและบรรพบุรุษของเราบรรดากษัตริย์และเจ้านายของเราในเมืองต่างๆของยูดาห์และตามถนนหนทางในกรุงเยรูซาเล็มทำอย่างนั้นเราจึงมีอาหารบริบูรณ์และอยู่เย็นเป็นสุขและไม่เห็นสิ่งร้ายใดๆ ตั้งแต่เรางดการเผาเครื่องหอมถวายเจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์ และเทเครื่องดื่มถวายแก่พระนางเราก็ขัดสนทุกอย่าง และถูกผลาญด้วยดาบและด้วยการกันดารอาหารและพวกผู้หญิงที่กล่าวว่า เมื่อเราเผาผลาญเครื่องหอมถวายแก่แม่แห่งฟ้าสวรรค์และเทลงดื่มถวายแก่พระนางที่เราได้ทำขนมพิมพ์รูปพระนางถวายที่ได้เทเครื่องดื่มถวายแก่พระนางนั้นเราทำนอกเหนือความเห็นชอบของสามีของเราหรือ และเยเรมีย์ได้ตอบประชาชนทั้งสิ้น ทั้งพวกชายและผู้หญิงคือประชาชนทั้งปวงให้คำตอบแก่ท่าน สำหรับเครื่องหอม ที่ท่านได้ถวายในเมืองต่างๆของยูดาห์และตามถนนหนทางของกรุงเยรูซาเล็ม ทั้งตัวท่านบรรพบุรุษของท่านท่าน บรรดากษัตริย์และเจ้านายของท่านและประชาชนแห่งแผ่นดินนั้นพระยาเวห์ไม่ได้ทรงจดจำไว้หรือ พระองค์ไม่ได้ทรงนึกถึงหรือ พระยาเวห์จะทนต่อการกระทำอันชั่วร้ายของท่านและสิ่งที่น่าเกลียดซึ่งท่านได้ทำนั้นต่อไปอีกไม่ไหวเพราะฉะนั้นแผ่นดินของท่าน จึงได้กลายเป็นทิ้งที่ทิ้งร้างและที่ร้างเปล่าและเป็นที่สาปแช่ง ปราศจากคนอาศัยดังทุกวันนี้ เพราะว่าใน ท่านใน ได้เผาเครื่องหอม และเพราะท่านได้ทำบาปต่อพระยาเวห์และไม่เชื่อฟังพระสุเสียงของพระยาเวห์หรือทำตามธรรมบัญญัติของ พระองค์ตามกฎเกณฑ์ของพระองค์และตามพระโอวาทของพระองค์ โทษนี้จึงได้ตกแก่ท่านดังทุกวันนี้ เยเรมีย์ได้กล่าวแก่ประชาชนทั้งสิ้นและกับ กับพวกผู้หญิงทุกคนคนยูดาห์ทั้งสิ้นอยู่ใน แผ่นดินอียิปต์จงฟังพระยาของพระยาเวห์ จงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ พระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสว่าตรัสดังนี้ว่าเราและภรรยาของเจ้า ได้ยืนยันด้วยปากและได้ลงมือมือทำได้โดยกล่าวว่าเราจะ แก้บนซึ่งเราได้บนไว้แน่นอนคือเผาเครื่องถวายหอมเจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์และเครื่องเทศตามถวายแก่พระนางเมื่อได้ เมื่อเจ้าได้บนไว้ก็บนไว้เถอะ ดังนั้นคนยูดาห์ทั้งสิ้นอยู่ในแผ่นดินอียิปต์จงฟังพระวจนะของพระยาเวห์พระยาเวห์ตรัสว่านี้เนี่ยเราจะ เราได้ เราได้ปฏิญาณโดยนามยิ่งใหญ่ของเราว่า ปากของคนยูดาห์ตลอดทั่วแผ่นดินอียิปต์จะไม่ออกนามของเราโดยกล่าวว่าพระยาเวห์องค์เจ้านายจะทรงพระชนม์อยู่ตราบใดนี่เนี่ยเราคอยดูอยู่เพื่อจะลงโทษเพื่อไม่ ไม่ใช่เพื่อให้สิ่งดีคนยูดาห์ทั้งสิ้นผู้ผู้อยู่ในแผ่นดินอียิปต์จะถูกเผาผลาญด้วยดาบและด้วยการกันดารอาหารจนกว่าสิ่งที่สุดของพวกเขาพวกที่หนีพ้น ดาบใกล้ดาบก็จะ จากแผ่นดินอียิปต์ไปยังแผ่นดินยูดาห์จะอีกจำนวนน้อยและคนยูดาห์ที่เหลืออยู่ทั้งสิ้นมาอาศัยอยู่ที่แผ่นดินอียิปต์จะทราบว่าคำคำของใครจะยั่งยืนเป็นคำของพวกเขาหรือคำของเรา พระยาเวห์ตรัส ว่าเราจะลงโทษเจ้าสถานที่เพื่อจะ ได้ทราบว่าคำของเราซึ่งเป็น ซึ่งมุ่งร้ายต่อเจ้าจะคงอยู่เป็นนานนี่จะเป็นหมายสำคัญแก่เจ้าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่านี่นะเราจะมอบฟาโรห์และ โอสลากษัตริย์แห่งอียิปต์ไว้ในมือศัตรูของเขาและในมือของเขาเหล่านั้นที่แสวงหาชีวิตของเขา ดังที่เราได้มอบกษัตริย์แห่งยูดาห์ไว้ในมือของ คน เนบูคัดเนสซาร์แห่งพระบิโลนแห่งบาบิโลนผู้ซึ่งเป็นศัตรูของเขาและแสวงหาชีวิตของเขา อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบฮีบรูบทที่ห้า มหาปุโรหิตทุกคนก็เลือกมาจากมนุษย์และ แต่งตั้งให้ท่านทำหน้าที่แทนมนุษย์ในบรรดาการซึ่งเกี่ยวกับพระเจ้าคือนำของถวายและเครื่องบูชามาถวายเพื่อลบล้างบาป ท่านสามารถปฏิบัติอย่างนุ่มนวลต่อคนที่รู้เท่าไม่ถึงการและที่หลงผิดเพราะเพราะท่านเองก็มีความอ่อนแอเพราะเหตุนี้ท่านจึงต้องถวายเครื่องบูชาเพื่อล้มล้างบาปสำหรับตัวเองและสำหรับประชาชนด้วยอันหนึ่งไม่มีใครรับตำแหน่งอันมีเกียรติเองได้ยกเว้นแต่พระเจ้าทรงเรียกเขาเหมือนอย่างทรงเรียกอาโรน ในทำนองเดียวกันพระคริสต์ก็ไม่ทรงยกย่องพระองค์ เองขึ้นเป็นมหาปุโรหิตแต่พระเจ้าทรงตรัสว่าเจ้าเองเป็นบุตรของเราวันนี้เราได้กำเนิดเจ้า และตรัสอีกตอนหนึ่งว่าพระเจ้าจะเป็นปุโรหิตที่ชั่วนิรันดร์ ชั่วนิรันดร์ตามแบบของเมลคีเซเดก ในระหว่างพระคริสต์ ประทับในโลกพระองค์จะทรงถวายคำอธิษฐานและคำร้องขอด้วยเสียงและและน้ำพระเนตรไหลต่อพระเจ้าผู้ทรงสามารถช่วยพระองค์ให้พ้นจากความตายได้และพระเจ้าจะทรงสดับ เนื่องจากความยำเกรงของพระองค์ถึงแม้ว่าพระองค์จะเป็นพระบุตรพระองค์ก็ทรงเรียนที่จะเชื่อฟังโดยการทนทุกข์ต่างๆเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พระเยซูเพียบพร้อมแล้วพระเยซูจึงทรงเป็นแหล่งกำเนิดความ รอดนิรันดร์สำหรับทุกคนที่เชื่อฟังพระองค์โดยพระเจ้าทรง ตั้งแต่ง โดยพระเจ้าทรงตั้งพระองค์เป็นมหาปุโรหิตตามแบบของ เมลคีเซเดกคำเตือนไม่ให้ละทิ้งความเชื่อ เรามีหลายอย่างที่จะกล่าวกับเรื่องนี้แต่ยากที่อธิบายเพราะทุกท่านเรียนรู้ได้ช้ามากถึงแม้ว่าท่าน ขณะนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้วแต่ท่านก็ต้องให้คนอื่นสอนท่านอีกในเรื่องหลักธรรมเบื้องต้นแห่งพระวจนะของพระเจ้าท่านต้องการให้น้ำนมไม่ใช่อาหารแข็ง เพราะทุกคนที่ยังกินน้ำนมนั้นยังไม่เข้าใจในเรื่อง ความชอบธรรมเพราะเขายังเป็นทารกอยู่อาหารแช่นั้นสำหรับผู้ใหญ่ สำหรับคนที่ฝึกฝนจะมีความสามารถแยกแยะดีชั่วได้แล้ว จบการอ่านพระคัมภีร์ประจำวันอังคารที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง